อ่ะผมสลับกลับมาเรื่องอื่นบ้าง ความจริงปฏิกิริยาความคิดความเห็นมากมายเลยไม่เป็นไร อ่ะมาดูเรื่องนี้หน่อย แล้วสลับมาเรื่องนี้ เออ เอามัวแต่หาอยู่นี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 ่ เออนี่เรื่องอะไร ฮะ
ปลาเค็มใช่ไหมคะ
เออ มันขนาดไหนพี่ไม่เห็นนะ
คือปลาเค็มตากแห้งเสร็จแล้วตากไว้แมลงวันมาตอม
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งโพสต์ภาพปลาเค็มตากแห้ง
ค่ะ
แล้ว
ฝูงแมลงวันจำนวนมากมาตอมปลาเค็ม
แล้ว
มันตายคาปลาเค็มค่ะ เจ้าของโพสต์ก็เลยระบุข้อความว่า เออขออนุญาตสอบถามค่ะพอดีซื้อกระดูกปลาแห้งมาจากตลาดสดเขาขายตอนเย็นแถวแถวนาเคียนใครพอจะรู้ไหมคะเขาใส่อะไรลงไปทำไมพอแมลงวันมาเกาะแล้วมันดิ้นตายมากขนาดนี้ ถ้าแมลงวันตายแล้วคนกินไปจะอันตรายไหมคะบ้านนี้กลัวตายไม่กล้ากิน ใครอยากรู้เจ้าไหนถามได้เลยสงสารคนกิน
หรือมันหมดอายุขัยพอดี
โอ้ย
ไม่ใช่ไหม
มันจะหมดพร้อมกันจำนวนมากเป็นฝูงเลย
ฮะ
เออ
เออ
ท่านนี้
คือถ้าเห็นน้องเห็นนี้น้องจะทำไงคะ
ไม่กล้ากินแล้วไม่กล้าเอาให้สัตว์อะไรกินทั้งนั้นนะคะเราต้องทิ้งอย่างเดียวอ่ะ
อืม เออ
น่ากลัวมาก
ฮะ นี่ วิกฤตปลาเค็มเลยเนี่ย นำเสนอเรื่องนี้ เดี๋ยวจะกลัวกันใหญ่เลยเนี่ยน้องไบร์ท
คนจะพิสูจน์ด้วยการเอาออกไปตากดูว่ามันจะมีอะไรตายไหมแล้วค่อยมากิน
อ่ะ เอา เอาไปดูไอเองมาลอมตอมดูเหรอ ฮะ
โอ้ นี่ที่นครศรีธรรมราชนะคะผู้ใช้ Facebook ท่านนี้ระบุว่าอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เออ ฮะ
มันคืออะไรล่ะ
จะส่งอาจารย์ออสงานก็ยุ่ง
ตอนนี้อาจารย์ยุ่งกับข้าวอยู่
ใช่ไหม เออน่าจะส่งสักนิดหนึ่ง ให้เห็นกันจ่าๆเลยเนี่ย
เออแต่อยากรู้เหมือนกันนะคะฟอร์มาลีนเหรอหรืออะไรใช่ไหมคะ
เออ ฮะ
น่ากลัว
หรือจะเป็นอะไร ท่านผู้ชมคิดว่าอะไร ยาฆ่าแมลงเหรอ
อืม
ฮะ
เออแต่เนี่ยเพจหมอแลบแพนด้าบอกนะคะว่าบางทีมันจะมีพ่อค้าแม่ค้าบางคน ฉีดยาฆ่าแมลงใส่อาหารแห้ง
อืม
เพื่อป้องกันแมลงวันมาตอมและวางไข่เคยสุ่มตรวจเจอเนี่ยค่ะมันชื่อว่าสารอะไรเนี่ย
อืม
ออร์กาโนฟอสเฟตและคาร์บาเมตในอาหารก็แสดงว่ายาฆ่าแมลงยังใช้กันตลอดตลอด
อืม อืมอืมอืมเอา
ถ้าคนกินนี่แพ้รุนแรงใจสั่นเป็นลมตายได้นะคะ
ท่านผู้ชม กลับมา